สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วจ้าในวันชาติจ้ะวันชาตินอร์เวย์วันที่ 17 พฤษภาคม แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของเอ็มม่าจ้ะ ครบ 11 ขวบแม่เอ็มม่าค่ะห่อของขวัญให้จ้ะเพราะว่าก็คือทำให้เอ็มม่าบอกว่าตื่นเช้ามาวันที่ 17 เอ็มม่าต้องได้ของขวัญก่อนชิ้นหนึ่งนะว่าสันเพราะว่าเคยทำเคยเห็นให้แต่ว่าที่จริงอยากได้ขนมไทยอยู่ขนมไทยมาใส่ให้แต่มันฉุกเฉินเนาะก็เลยใส่ขนมนอร์เวย์นี่แหละจ้ะพี่น้อง เปิดประตูเข้ามาเปิดไฟด้วย Gratulerer med dagen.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  อ๋อ <laughs> วันนี้วันอะไรนะกี่อายุเท่าไหร่แล้วเนาะนี่เนาะ11แล้วเหรอ ได้ของขวัญตอนเช้าเลยเหรอ หนูนอนตั้งแต่หัวค่ำเลยนะเมื่อวานนี้นอนทุ่มหนึ่งเลยนะ ฮะใกล้9 โมงแล้วนะลูกเราจะได้ใกล้ได้ไปแล้วนะ ขอบคุณค่ะหรือยัง
ค่ะ
แกะไหม แกะให้ FC ดูไหมหรือว่าให้ปิดกล้องเลย
แกะให้
แกะให้ FC ดู ไม่เห็นหรอกนมอ่ะ แกะดูซิมีอะไรมั่ง ได้ตังค์หรือเปล่าเนาะเนี่ย โอ้ย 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 โอ้โห
ขนม
ขนม นอนต่อแล้ว โอเค โอ้ยวันชาตินอร์เวย์ก็เป็นอย่างนี้เกือบทุกปี พี่น้องเอ้ย ลม แล้วก็ฝนตกนะ อัน ที่จริงธง เขาให้เอาออกมา ให้
Hei! Hurra!
ฮะ
Hurra!
อย่า Hipp hipp hurra <laughs> ที่จริงเขาให้ออกมา8 โมง แฟนป่า ออกมา8 โมงบอกว่าแม่มาว่า9 โมงคุณสาวว่า8 โมง แต่ว่าอัน ตื่น8 โมงครึ่งเนาะ เขาออกตอนใดก็ได้หรอก ขอจิบกาแฟเบาๆก่อน ก่อนที่จะไปเตรียมชุดให้เอมม่า ให้เอมม่าตื่น ตื่นแล้วล่ะ ลุกใส่เสื้อผ้า ใส่แต่งตัวสวยๆ จิบกาแฟเช้าๆก่อนแม่นะ อันนี้ต้นนั่น โอ้ย ถั่วลันเต๋า ยังไม่มีเวลาปลูก เอามาไว้ข้างนอก อันนี้ไม่รู้อะไร จะได้สโมเล่แล้วมั้งเนี่ย <laughs> บรรยากาศคือเป็นจังซี่เนาะ วันชาตินี่ บ่มักเลย ขอนินทาคุณสาหน่อยค่ะ แม่เอมม่าก็ไม่ได้มีรถหรูหรอก แต่ว่าคือวันนี้เป็นวันสำคัญ ทำไมเธอต้องเอารถคันนี้มาขับ ก็คืองงมากๆ ดูเบิ่งหน้ารถนะพี่น้อง ไม่รู้อุปกรณ์อะไร เพราะว่าวันชาติเราต้องให้เกียรติวันชาติ และรถเราก็จะตกแต่งใส่ธงชาติใส่อะไร อันนี้ใส่แต่งตัวหล่อแล้วมารออย่างเดียวไม่ช่วยอะไรเลย แต่คันเขียวคันเขียว มาช้า 5 นาที แต่ไม่เป็นไรหรอก นั่นไงนะ นาเอคนสวยนั่นน่ะ น่ะ กระโปรงที่สวยนาเอนั่นน่ะ กระโปรงงามๆลายๆสีสันคนไทยนั่นแหละ เนี่ยไม่เป็นไร เพราะว่าที่จริงวันนี้หนาวแม่มาตั้งใจจะไม่เดินได้พี่น้อง เดินทอกก็คือเดินต่อแถวกัน เอ้า เขาไม่ได้ปิดถนนเหรอ เดินต่อแถวอย่างเงี้ย เพราะว่าฝนจะตกแล้วก็ครึ้ม แต่พอดีช่วงนี้ฝนหยุดก็เลยย่างจ้ะ เนี่ยเขาก็จะอ้อมมาทางนี้ แม่มาจะไปลัดอยู่พุ้น แล้วก็บางปี เขาก็จะไปทางนี้จ้ะ แล้วก็ไปเลี้ยวอ้อมตรงปั๊มน้ำมัน อ้อมขึ้นมาเนี่ย แต่ปีนี้อ้อมทางนี้
ไม่รู้จะแม่นี่
นี่ไง ไป ไป เขาจะใส่ชุดองค์ลงองค์ลาง เหมือนกับสุ่มงุมไก่ แต่ก็ไม่ได้ว่าเขาเนาะ เขาก็คงสวย มันเป็นชุดประจำชาติของเขา จะมาเทียบกับชุดไทยเรามันก็ไม่ได้ สวยใครสวยมัน ให้ปอเอมม่า เอมม่าไปแล้ว ป.5 มาดามใต้แล้วก็สกลจ้ะ ดูครอบครัว อบอุ่นเนาะพ่อแม่ลูกจับแขนกันนะ <laughs> แต่ว่าอย่าไปดูเบื้องหลังนะ ให้ดูเบื้องหน้า <laughs> เออยิ่งตอนเมาตีกัน
ยิ่งตอนเมาตี
<laughs> ตีกันกับสิ่งของ โอ้ยมะลิน้อย
ตีกับผัวนี่แหละ
เอาตีกับผัวเหรอ อันนี้ไม่ตัดนะตีกับผัวเพราะตีกับผัวตัวเองพี่น้องคันตีกับผัวคนอื่นบ่ได้ เมาแล้วก็ตีกันเลยเนาะ เพราะว่าจะเป็นเมียฝรั่งเมียไทยแล้ว
Sånn ha det.
สวัสดีค่ะเซบาสเตียน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Det er to. แม่เข้าอันนี้
Ja, det har vært mammas kostlatteren.
สวัสดีค่ะ Det er som
ทำพิธีเป่าปงเป่าปี่หรือเป่าอีหยังพี่น้อง เป่าโทรโข่ง <laughs> แม่มาประจักษ์สื่อแล้วก็เขาก็จะเข้าไปข้างในจ้ะข้างในก็คือคนแน่นมากก็ไม่มีอะไรหรอกข้างในก็คือจะเป็นพิธีเกี่ยวกับการแสดงความยินดีที่แบบว่ามันเป็นวันชาติของเขาอย่างประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องพ่อแม่เอมม่าก็อาจจะเข้าไปบางทีก็ไม่เข้าไปแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็จะเดินไปโน่น ปุ๊บเนี่ยบางคนเขาก็ไม่เข้าแล้วเพราะว่าก็คือไปนั่งทำพิธีเฉยๆไม่มีอะไรนะแม่พี่น้อง บางคนเขาก็อยากให้ลูกเขารู้จัก พิธีวัฒนธรรมหรืออะไรเกี่ยวกับนอร์เวย์เขาก็จะพาลูกเข้าไป อันนี้ก็เข้ามาข้างในก็จะมีป้ายที่เด็กถือเมื่อกี้นะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มีแค่ป.3 ป.4 ป.5 แต่ว่าป้ายอีกป.1 ป.2เขาไม่รู้เขาไปเก็บไว้ไหนไม่เห็นก็เลยถ่ายมาให้แค่นี้ค่ะ เข้ามาข้างในก็จะมีที่เก็บแจ็คเก็ตได้จ้ะแจ็คเก็ตผ้าพันคอถ้าใคร ร้อนอะไรก็มาห้อยตรงนี้ได้ให้เรียบร้อยจ้ะก็จะมีการแสดงต่างๆของเด็กแล้วก็จะมีการแสดงของผู้ใหญ่เป็นช่วงๆจ้ะ
Mai nå, at vi er noe sånn, en sånn samling i Botn. Så vi får bare skjære løs. Ikke så mye mer om 17. mai, men jeg vil nevne at det er litt grann med hodet om 400 år under Danmark og 100 år under Sverige.
ออกมาข้างนอกแป๊บแล้วจ้ะ บ่แม่นแป๊บหนึ่ง ออกมาข้างนอกแล้ว จะไปโรงเรียนแล้วจ้ะ เนี่ยเขาก็จะตกแต่งประมาณนี้แหละ เสียบธงชาติ เสียบอะไร มันเป็นสัญลักษณ์ของวันชาติเขาเนาะ จะเสียบกระจ๊อกกระแจ๊กตกแต่งสวยงามน่ารักจ้ะ ออกมาข้างนอกแล้ว แล้วก็จะย่างไปปู๊นจ้ะ โรงเรียนพุ้นละ โน้น ทางพุ้นไกลๆ พุ้น เห็นบ่ แม่เอมม่าก็ย่างได้ไกลอยู่เด้อจ้ะ นี่โรงเรียนที่มีธงชาติสองอันเนี่ย วันนี้ได้ออกกำลังกายแล้วหน่อยนึง เดี๋ยวจะไปกินเค้กแล้วจ้ะ จะไปกินเค้กเพิ่มแล้ว <laughs> เพราะว่าได้ออกกำลังกายแล้วหน่อยนึงไง เราต้องไปกินเค้กเข้าไปข้างในนะ จะไปสู่ร่างกายเป็นอาหารเช้า ก็ยังว่าลืม ลืม อย่าตกใจนะ <laughs> ลืมลิปสติกแหม ลืมลิปสติกว่าจะเอามาด้วย ทีนี้ว่าจะยืมขอทากับไอ้แคท ไอ้แคทมันนั่งอยู่กลางพุ้นพี่น้อง อยู่ข้างในนู่น ไม่กล้าเข้าไปหาเนาะ คนหลาย ทีนี้แม่เอมม่าก็เลยมาก่อน ให้คุณสาน่ะ อยู่กับเอมม่าก่อนจ้ะ เขาจะเสร็จประมาณ 11 โมงครึ่ง นี่แม่เอมม่ามาเนี่ย ใกล้ๆ 11 โมงแล้ว โอ้ย ลืม สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกเลยเด้อจ้า โอ้ย ลมพี่น้อง ที่รีบมานี่เพราะอะไร จะมาถ่ายเค้ก เค้กวันชาติของนอร์เวย์จะอลังการทุกๆ งาน อลังการทุกๆ งานเลยพี่น้อง เพราะอันเป็นวันชาติของเขาเนาะ คือต้องรีบมาถ่ายไม่ใช่อะไร ถ้าเกิดว่าตรงนั้นน่ะเขาทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะ ก็คือเขาจะมาแล้วเขาก็จะไปหาที่นั่ง แล้วเขาก็จะรีบกินเค้กเลยพี่น้อง แล้วเค้กมันจะแหว่ง มันจะไม่งาม มันจะไม่สวย เนี่ย แม่มาก็เลยต้องรีบมา เนี่ย เขาก็จะตกแต่งอย่างเงี้ย น่ะ ขนาดรีบมาเห็นไหมนี่ เขายังมีการตัดการแบ่งไปแล้วนะเค้กนะ <laughs> เพราะคนที่มีอายุเยอะเขาก็แต่งตัวแล้วเขาก็ไม่เดินขบวน แล้วเขาก็มานั่งกินเค้กรอจังซี้แหม เนี่ย สีก็จะมีสีธงชาติสามสีส่วนมากนะ แต่ว่านะ อันนี้สาม อันเนี้ย โอ้ สีธงชาติสวยมากพี่น้อง สีแจ่มแจ้งมาก อันนี้โดนแบ่งไปแล้ว ตัดแบ่ง เนี่ย ธงชาติเห็นไหมเนี่ย นั่นล่ะ อันนั้นสแวร์แหละ อันนี้ก็แม่เอมม่าก็เอาเค้กชิ้นหนึ่ง 30 โครน แล้วก็กาแฟนะ อันนี้ให้ดูช้าๆ จ้ะพี่น้องเนี่ย สีสันสุดยอดมาก น้ำเงินแดงขาว เป็นสีของธงชาตินะจ๊ะ อยากเด้ อยากกินเยอะๆ <laughs> แต่เอาชิ้นหนึ่งเพราะว่าตอนเย็นแม่มาจะจัดงานวันเกิดให้เอมม่าก็เลยไม่กินเยอะ ปกติถ้างานนี้แม่เอมม่ากินเค้ก 2-3 ชิ้นพุนเดอร์พี่น้องแซ่บแฮงอันนี้แหละแซ่บแหละที่พี่ออยทำวันนั้นน่ะ อ้าวกินแล้วค่ะไม่รอใคร อันนี้คือคนยังมาไม่เยอะด้วยจ้ะเนี่ยก็คือที่นั่งก็คือจะกว้างนะจ๊ะพี่น้องจะกว้างมาก กว้างแบบว่าเหลือเยอะน่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาแล้วก็จะไม่มีที่นั่งเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ก็จะเงียบซีรีอย่างนี้จ้ะคนมายังไม่เยอะ นี่เงียบซีรี สวยมาก สาวระยองฮิ ถ่ายวิดีโอ <laughs> เออ อันนี้อาหารเนี้ยเขาเรียกว่าลับสเกลจ้ะก็คือจะมีฮอทดอกแล้วก็ผักแครอทโคโรบี้ มันฝรั่งนะพี่น้องแล้วก็เนื้อนี่แหละ ก็สับๆบดๆรวมกันต้มใส่เครื่องปรุง ถ้าเกิดว่าใครชอบเครื่องปรุงเพิ่มก็มีเกลือพริกไทยนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็กินขนมปังเนี่ยขนมปังนี่เขาเรียกว่าฟัก อันนี้ซื้อไว้ให้คุณสาจ้ะ150 โครนแพงมาก ถ้าแม่เอมม่ารู้ว่า150 โครน จะไม่ซื้อเลยจ้ะ เห็นบอกเขากินกับ แยมนี่พี่น้องนะแยมหวานนะหวานๆเปรี้ยวๆหน่อยนึงกินกับของคาวนะ อร่อยมากเลยจ้ะเด้ออันนี้อร่อยสุดๆแม่เอมม่าก็ชอบเวลามีการมีงานสำคัญเขาก็จะส่วนมากก็จะมีอาหารนี้ด้วยจ้ะ อันนี้ก็คือน้ำผสมน้ำหวานวันนี้ฟรีจ้ะวันที่มางานโรงเรียนเอมม่าวันนั้นนะ10 โคนนะแต่วันนี้เขามีให้ฟรีก็คือเป็นน้ำหวานของผลไม้ว่าเราชอบกินอะไรรสอะไรเงี้ยเขาก็มาผสมกับน้ำจ้ะพี่น้องก็กินแหละเขาบอกกินน้ำเปล่าเนาะไทยฝรั่ง คนเริ่มทยอยเข้ามาเลยแล้วจ้ะเริ่มเดินมาอย่างมาแล้ว เอามาวางไว้โต๊ะรอคุณสาเดี๋ยวคุณสาใกล้มาแล้วจ้ะมาจองโต๊ะรอ แล้วก็เราก็จัดฉากถ่ายรูปก่อน แล้วค่อยให้คุณสารับประทาน มาแล้วคุณสามาแล้วเพิ่นถามว่าแม่มาบอกว่าแม่มาก็ถ่ายรูปไปด้วยถ่ายวิดีโอก็เลยถามแฟนในแคทว่าเมียเธอเป็นอย่างสิบ่เวลาฉันสิกินหยังเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอฉันถ่ายรูปก่อนว่างั้น <laughs> เอาก็จิ้มกับพ่อสิลูกจิ้มได้ เออเอ็มม่ากับหิวพี่น้อง ร้องเพลงนานเหรอลูก แซ่บแซ่บแซ่บ
Bare spis du, pappa.
หิวไหม อยากกินอะไรบอก FC หน่อย อยากกินส้มตำ
เค้ก
ฮะ
เค้ก
เค้กเหรอ เค้กไม่อร่อย ส้มตำนี่หอมปลาร้า
ไอ ไป
อันนี้ก็จะมีของให้เราซื้อนะพี่น้องซื้อแล้วก็เราจะจดชื่อเบอร์โทรศัพท์แล้วเราก็ ใช้เน็ตแบงก์โอนตังให้เขานะจ๊ะพี่น้องเนี่ยว่าเราจะได้รางวัลอะไรแต่เขาส่งข้อความไปแต่แม่เอมม่าไม่ได้ซื้อหรอกจ้ะถ่ายให้ดูเฉยๆ Vil du vin ikke være med filma meg, du må ikke nære meg kona din. โอ้มารีเอาสองเลยเหรอ โอ้ my god เอมม่าอันเดียวพอนะคะ เอออันเดียวพอค่ะทำไมเอาเหมือนกันเลยอ่ะดูสิ เอาอะไรมั่ง
อันนี้เหมือน
ไม่เอาคือกันเลยค่ะ ชิ้นละ30โครนมะลิเอาแต่ช็อกโกแลตพี่น้องเอ้ยนอร์เวย์ popular อะไรอันนี้เป็นเค้กของแม่มะลิน้อยแม่เอมม่าชอบน่าอร่อยทั้งสองชิ้นเลย กินหน่อยกินหน่อย แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
ส้มตำอร่อยกว่า
ไม่
เอาไหมส้มตำอ่ะ
ไม่เอา
ไม่ว้าวจะไหนมันละแซ่บแท้
ไม่แซ่บ
แซ่บตำปลาแดกเอาไหมตำปลาแดก
อ้าวไม่
ตำปลาแดกก็ไม่เอา เห็นมาล่ะเอาตำแตงไหม ตำแตงอร่อย เอาบ่ บ่อยากตำแตงนี่
ได้อยากไอศครีม
ห่วยมันบ่แซ่บไอศครีมไง
Nei.
มะลิ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
Jeg har to arbeidstimer når jeg er på kurs. 2 timers kurs. Nei, sånn internkurs i Stavanger.
เออคนก็สวยกระโปรงก็สวย <laughs> เอ็นดูเตรสมีน โอ้โห
มันหนาวพี่แคทจะอาย
พอแล้วใช่ไหม <laughs> ตรงเจ้าบอกให้ข่อยยิ้มนี่แหละวะเต้ เอาเดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวก็ให้เอถ่ายให้ พี่ไม่เดี่ยวหรอกพี่อะ
เอามารูปนึงเอากล้องนั่นเองเอากล้องนี้ใช่ไหม
เวลาถ่ายเดี่ยวทีไรสวยทุกที <laughs> โอ้โห เมียปีเตอร์ แต่คนถ่ายนี่แอคกว่านะ เอานี่ไง เด็กน้อยมันจะลงไปข้างล่างมั้งน่ะ ฮะ จะไปไหนนะ อูดมันหนาวนะ
ไม่
ไม่หนาว ไป
Du må filme! Du må filme deg.
โอ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวตามไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่เกมยิงปืนจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Ja, nå får vi is. แม่เราจะไปเอาอี
อ้าวแล้วทำไมอะจัสมินอิชบลีแม่ละโฟกราติดอิสโอคุณอะจัสมินละ
Hun er ikke ferdig, tror jeg.
โอ้ยdu må vente hun også, vet du. Du må vente hun også, hun lilla jente. ได้เอมม่าเล่นเกมจ้ะเอมม่าเล่นเกมกี่อัน5หรือ6แม่ดูหน่อยแม่เอาให้ FC ดูหน่อย
1, 2, 3, 4, 5.
Fem อะไรอาลีนโอโซ fem เล่นอันนี้ถ้าเล่นครบทุกอย่างนะพี่น้องก็จะได้ไอศครีมฟรีก็เป็นไอศครีมถึกๆนั่นแหละจ้ะพี่น้องก็คือให้เล่นให้เด็กมีความสุขโอ้ยดีจังเลย มีอะไรออกมามีแดดไหม มะลิน้อยจะไปทางใดเพราะอยากให้มะลิน้อยแบบมาเล่นเกมเอาไอศครีมฟรีด้วยนะจ๊ะพี่น้อง เอาเนี้ย
เนี่ยเราก็เอาบัตรที่เราเล่นได้ห้าเกมนะพี่น้องมาให้เขาแลกไอศครีม
ขอบคุณเขาด้วยสิลูกโอ้ยอากาศแดดออกแล้ว ชอบจัง
Så uansett så har de litt lyst til å ha med den her jakka igjen.
Is her.
ยะ
Ja, det er lov hvis man gjør alt på nytt og nytt.
ยะ ได้โลเฟียแหละอิชบาราทูเขาให้เอาหลายๆอัน
Ja, det Ja.
มารีน้อยได้แล้วจะตามหาอยู่ว่าไปทางใด ไปเอาไอศครีมฟรีอีกแล้ว ศูนย์อย่างน้อยอีน้อยเตะกับขู่แล้วไป <laughs> คนเมาหยอกค่ะว่าข่อยได้ไอศครีมฟรีมารีมารีมานี่ก่อน หนูยืนตรงนี้ให้ป้าเข็มดูชุดบูนัทหน่อย อะ <laughs> หนูยืนไกลๆป้าเข็มจะถ่ายชุดบูนัทหนูสวยดี นิ่งๆอ่ะหมุนหมุน อันนี้แหละชุดประจำชาตินอร์เวย์พี่น้องเอ้ย
โอเค
ไปไปอยากได้ไอศครีมแล้ว ส่วนผู้ใหญ่เขาจะมีแบบตุ้มหูมีสร้อยคอมีอย่างแบบอลังการเป็นเงินแท้แพงมากพี่น้องแต่ว่าบ่ซื้อให้ลูกหรอก
Fordi man vil se på den i vel.
อ๋อพี่เอม่าก็เอานี่แหละเมื่อกี้เป็นวานิลา รสชาติวานิลาไปออกไปข้างนอกอากาศดีนะ หารีบกินไปเล่นอีกเดี๋ยวจะหมดเวลาเดี๋ยวไม่ใกล้คอกระทูเลยนะเดี๋ยวไม่ได้กินไอศครีมฟรีอีกนะ ใครทำผมให้สวยจัง ฮะ พ่อเหรอ อ้าวแม่เหรอนึกว่าพ่อ
อันนี้เกมก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้องก็จะเป็นเอาช้อนตักมันฝรั่งอย่าให้ร่วงถ้าเกิดว่าร่วงแล้วก็ต้องเล่นใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกปีจ้ะพี่น้องเกมก็คือจะเหมือนเดิมเนาะแต่เด็กๆก็สนุกนะจ๊ะคือเราเล่นเสร็จเขาก็จะมามีกระดาษให้เขาก็เอาไปเอากระดาษไปสแตมป์
อันนี้ต่อจ้ะ
Da må jeg holde.
โอเคค่ะอันนี้ได้แล้วอันนึงถ้าครบ5อันนี้ก็จะได้ไอศครีมฟรี <laughs> ทูแทะ มารีกับวานัสสา โอ้มันวิ่งกระสอบบ้านเรานั่นแหละเนาะ กินยังไม่หมดมารีน้อยจะเอาไอศครีมอีกแล้วเพราะ เดี๋ยวเขาจะเลิกบ่าย 2เฮ้ยยาวานัสสาเฮ้ยยามารี
เย้ <laughs> อ่ะไปให้ค่ะ อ่ะ ครับ ไปมาลิ ไปอันที่สามคืออะไรเนี่ยจะไปไหนต่อเนี่ย ไปไหนต่อ เอ็มม่าช่วยน้องจับหน่อยไป อย่าไปใกล้หน้าต่างลูกถอยออกมา ถอยออกมาอันมาลิอิชนะดามาวินโด ลิ้นขมิดอิชนะดามาวินโด อย่ามันจะแตกลูก <laughs> เข้ามาฮิตเข้ามาฮิตนะลิ้นค่ะ ลองบักขาบักถูกเถก <laughs> งอ ยะ กระดาษฟ้าดี ยะ เอามารีบไปให้เขาไม่เอานี่ไปให้เขา แถมให้ก่อน ใครเดี๋ยวดูนะลิ้นเฮ้ยยะเฮ้ยยะ <laughs> ลิ้นคือยางไว้แทนน่ะตัวฟริงด้วยสฟุต <laughs> ยะได้ยังอันที่สี่คืออะไรลูก
สีอะไร
เนี่ยโมฮาเอ็น
สี่นะ
มาลิซิน เอามาลีเร็วๆ
Mamma Jasmin.
มาลีคุณฟัด โอ้ <laughs> เอ็นกองทิน <laughs> โอ้โอ้โอ้เขาเดี๋ยวเขาเก็บให้ลูกเดี๋ยวเขาเก็บให้
Jo, ikke nok pappa. På banken.
ทูเทระ เย้ เย้
ส่วนอันนี้คือเป็นเกมอันสุดท้าย เกมอันสุดท้ายถึงจะเล่นเสร็จแล้วก็ถึงจะไปเอาไอศครีมแต่มารีน้อยไม่กล้าจ้ะพี่เอม่าก็เลยมาทำแทน
เห็นไหมแล้วบอกแล้วว่าลินจะชนะเก่ง เดี๋ยวคู่นันดีนอุ๊ ให้น้องขึ้นเล่นก็ได้ถ้าไม่กลัวนะแค่กลัวนะ ไม่กล้าทำแต่ก็อยากขึ้นนะแต่ก็แต่กลัวตรงนี้ไง ปีหน้าก่อนมะลิจะกล้าอยู่หรอกปีหน้านะปีนี้ยังกลัวอยู่
Er du død? Nei.
จับแน่นๆเอ็มม่าจับแน่นๆ อะ ลูกอะไปให้เขา โน่นพ่อของไอ้โฮกุนเปล่า ไป ก่อนกลับก็แวะมาถ่ายเค้กก่อนว่าเหลือเยอะไหมบางคนเขาก็เอาไปเอากลับบ้านเลยได้จากพี่น้องเห็นเขาเจ้าถือถาดไปอยู่บางคนก็เหลือบางคนก็หมดแล้วแต่เนาะ เขาก็เริ่มมาเอาถาดกลับไปแล้ว โอ้ วิก็ยามเนาะ
Ha det สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฮาแด กับ ทัก <laughs> เอ้าของแม่ไม่ใช่ของแม่เหรอ งานเลิกบ่าย 2แล้วจ้ะแต่ว่าแม่เอม่าจะกลับบ้านบ่ายโมงกว่า เพราะต้องไปทำธุระปะปังที่บ้านด้วยรอคุณสามารับแม่เอม่าอยู่จ้ะ
Aurora!
ลม เขาจะทำกิจกรรมอะไร คนเริ่มบางแล้วเริ่มกลับบ้านแล้ว
Aurora! Aurora!
เอมม่ามาเห็ดโอนสลาให้เบิ่งนะ โอนสลา ดูนะดูนะเบิ่งเอมม่าเด้อ ก่อนจะกลับบ้านเอมม่าจะขี่โอนสลา โชว์ก่อน ว้าว โอ้ยระวังเด้อระวังเด้อ ซ้ำ เป็นทาซานดิโหยโยยโยยโย จับเท้าดีกว่าจะจับเท้าดีกว่า โอ้ ไปพ่อมาแล้ว เอา ไม่ถึงเลย มาแล้วจ้ารถอีเหลืองคุณสาแม่ไอ้มาผุนเอ้ยสีเหลืองเออ โทรมาแล้ว Hei!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Vi skal hjem nå. Emma skal feire bursdag.
Ja.
Familien i dag. Men hun skal feire på Klatsa. Vi vet ikke enda hvilken dag. Skal ha bakke to, gutta og jenta, sa hun.
Ja.
Ok. Ha det. กลับบ้านแล้วจ้า นั่งรถกลับบ้านแล้วจ้า
รถ
ยังไงรถ
Ja, men kom igjen, på buss.
ปักธงตอนนี้ก็คงไม่สายเกินไปเนาะ <laughs> กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะ เพราะเมื่อเช้านี่ จำเวลาผิด แล้วก็ ป้าอยู่ข้างนอกบ่เนาะถ้าป้าอยู่ข้างนอกก็อายเขาเนาะ <laughs> นี่
เอาถุงรองด้วยเด้อจะได้ไม่เปื้อน เอาถุงรองก้น ปักตั้งแต่เช้านั่นแหละแต่ไม่มีเวลา ปักตัวนี้ เขาก็ไม่ว่าอะไร <laughs> สวยคือเก่าน่ะนะจ๊ะ